ครับ
อุตสาหกรรมการบินของไทยกำลังสั่นสะเทือนนะคะ เมื่อล่าสุดค่ะองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี เอ โอ นั้นออกมาตั้งคำถามนะคะ แล้วก็ประเมินมาตรฐานสายการบินของไทยนะคะ ว่าอยู่ในระดับต่ำแทบจะต่ำที่สุดในอาเซียนนะคะ
อืม
หลังจากการตรวจสอบนั้นมีขึ้น เพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นปีที่ไม่ดีสำหรับวงการการบินนะคะ
ครับ
เกิดโศกนาฏกรรมทางการบินขึ้นบ่อยครั้ง ทาง ไอ ซี เอ โอ ต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสายการบินในเอเชีย และเมื่อมีการตรวจสอบเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ ลงมาลึก แล้วก็ส่งคนมาตรวจสอบทุกประเทศรวมไปถึงไทย
อืม
ก็พบว่าไทยนั้นมีปัญหาเรื่องของมาตรฐานการบินหลายอย่าง
ฮะ คือเขาตรวจกันหมดนะฮะตรวจทั้งอาเซียนเลยเพราะว่าปัญหาเยอะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่อุบัติเหตุเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ ซี เอ โอ เนี่ยเขาก็มาสำรวจแล้วก็สำนักงานภูมิภาคก็ตั้งอยู่บ้านเราด้วย
ค่ะ
ใกล้ๆกับปตท.เองก็เลยอาจจะตรวจสอบบ้านเราเข้มข้นนิดหนึ่ง
ค่ะ
ตัวเลขบ้านเราเนี่ยออกมาไม่ดีคือสมาชิกเขามีหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดประเทศ
อืม ทั่วโลก
อ่าเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นการตรวจสอบต่างๆก็ต้องเข้มงวดกันไปมาดูตัวเลขหน่อยไหมฮะว่ามาตรฐานของเราเนี่ย
ค่ะ อืม
ต้องบอกว่า ต่ำที่สุดในอาเซียนซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจ
ค่ะ
ทั้งหมดสิบชาติในอาเซียนโอเคแน่นอนสิงคโปร์
ค่ะ
อันดับหนึ่งสายการบินสนามบินของเขาก็โอเค
มาตรฐานสูง คือเต็มร้อยที่ เก้าสิบแปดจุดแปดหก
อ่าแต่ของเรานะฮะนับต่างจากสิงคโปร์
ค่ะ
ของเราได้ สามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือมาตรฐานโดยภาพรวม
ค่ะ โอ้โห
โอ้แล้วถ้าเกิดไปดูมาเลเซียมาเลเซียจะตามสิงคโปร์มา
ค่ะ
แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ลาวครับเพื่อนบ้านเรา หกสิบห้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เมียนมานะครับ หกสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ บรูไน หกสิบสี่ เวียดนาม ห้าสิบ
อืม
ที่ต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ยมีสามชาติ
ค่ะ
มีอินโดนีเซียมีกัมพูชาแล้วก็มีบ้านเราแต่บ้านเรานี่แย่หน่อยตัวเลขต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก
ค่ะ
สามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน่าตกใจนิดหนึ่งเพราะว่าปกติเนี่ยปัญหามักจะอยู่ที่อินโด อินโดนี่มีปัญหามากว่าเอ๊ะการให้บริการสายการบินของเขาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
low cost แข่งกันสูง
อืม
แต่ตัวเลขของเขาก็ยังสูงกว่าบ้านเราโดยภาพรวม
ค่ะ แล้วก็ที่น่าต้องข้อสังเกตนะคะ มาเลเซียนะ ปีที่แล้วมีปัญหาเรื่องของธุรกิจการบินชัดเจนนะคะ
อืม อ่าพูดง่ายๆว่ามาเลเซียแอร์ไลน์
มาเลเซียแอร์ไลน์แต่ว่า
หนักสุด
มาตรฐานที่เป็นมาตรฐานโดยรวมเขาก็ยังสูงถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ฮะ
คือสิ่งที่ทาง ไอ ซี เอ โอ เขาบอกว่าตรวจสอบ แล้วก็พบว่ามาตรฐานต่ำลงมานะคะ หลักๆเลยคุณนัทเขาบอกว่าโฟกัสไปที่เรื่องของความปลอดภัยและการบริหารจัดการ
อืม
รวมไปถึงองค์กรที่เป็นองค์กรควบคุม
ฮะ คือมีหลายเรื่อง
ค่ะ
คือการทำงานเนี่ยเขาบอกว่ามันมีทั้งแบบที่จะต้องแก้เร่งด่วน
ค่ะ
ภายในสิบสี่วัน
อืม
กับที่ต้องแก้ให้ได้ภายในเก้าสิบวัน
ค่ะ
ไอ้อย่างเรื่องนี้เขาบอกว่าต้องแก้ภายในเก้าสิบวัน
ค่ะ เรื่องของ
เอาขอแค่เก้าสิบ เก้าสิบ อ่า ถูกแล้วสามเดือน
สามเดือนนะคะแต่ว่าคือเขาก็จะมีกำหนดระยะเวลาให้อันนี้นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นต้นสายปลายเหตุเลยนะคะเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนของกรมการบินพลเรือนนะคะ
ฮะ อืม
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เป็นทั้ง regulator ขณะเดียวกันนะคะก็เป็นผู้ที่บริหารทำหน้าที่เป็น
ครับ
operator ด้วยนะคะดังนั้นถ้ายังมีเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนในการบริหารจัดการ
ครับ
อยู่ก็ถือว่าอาจจะยังมีความไม่แข็งแรงเพราะว่าทำงานด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้เข้มแข็งเต็มที่ผลประโยชน์ดูเหมือนขัดกันเองดังนั้นถ้าไม่เข้มแข็งหรือว่าไม่ได้เข้มงวดไปด้านใดด้านหนึ่งก็ถือว่ามีความเสี่ยงว่าการเข้าไปดูแลเรื่องของระบบปฏิบัติการก็จะไม่แข็งแรงเหมือนกัน
ฮะ ครับ คือพูดง่ายๆว่าคุณเป็นทั้งคนที่กำกับดูแลโดยภาพรวมและคุณก็ดันให้บริการด้วย
ค่ะ เป็นผู้เล่นด้วย
อ่าเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนว่าคุณเป็นคุณครูอ่ะ
ค่ะ
แล้วคุณก็เป็นนักเรียนด้วยแล้ววันที่คุณจะตัดเกรดล่ะจะตัดเกรดยังไง
ค่ะ
อ่ามันอาจจะลำบากนิดหนึ่งถ้าสมมุติว่าคนที่กำกับดูแลไม่แข็งแรงแล้วคนที่ให้บริการล่ะอาจจะต้องละเลยกฎระเบียบบางอย่างหรือเปล่าหยวนหยวนกันหรือเปล่าเพราะว่ามันตั้งว่าเป็นคนคนเดียวกัน
อืม ค่ะ ค่ะ แบบนั้นเองนะคะก็เลยเป็นสิ่งที่เป็นต้นสายปลายเหตุสำคัญเลยว่าเรื่องของความปลอดภัยก็ถูกตั้งคำถามนะคะก็ต่อเนื่องมาเรื่องของการออกใบอนุญาตในการเดินอากาศ
อ่า ครับ อืม
คือ ไอ ซี เอ โอ เนี่ยนะคะเขาก็จะมีหลักเกณฑ์หลักการของเขาว่าถ้าจะออกใบอนุญาตนะคะก็ต้องมีหลักเกณฑ์หนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ต้องส่งคนมาอบรมถึงมาตรฐานแล้วจึงจะได้รับใบอนุญาตนะคะแต่ปรากฏว่าของไทยนะคะนอกจากไม่ส่งคนมาอบรมไปตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะนักบินคือเขามีนักบินที่เป็นนักบินคอยควบคุมไฟล์คอยบริหารจัดการนะคะอันนั้นมีใบอนุญาตแต่ว่าปรากฏว่านักบินจริงๆคนที่ทำการควบคุมการบินไปตรวจสอบแล้วไม่มีใบอนุญาต
ครับ ฮะ อ้าว แล้วแบบนี้ทำยังไงล่ะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นปัญหาสิแล้วก็บางคนก็ไม่ได้อบรมด้วยคือจริงๆในช่วงที่ผ่านมามีหลายสายการบิน
ค่ะ อืม
อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งด้วยหลายสายการบินที่จะต้องเร่งเปิดบางทีการให้ใบอนุญาตอาจจะมีการละเลยไปหรือเปล่า
ค่ะ อืม เพราะเรื่องของการแข่งขันกันดุเดือด
อ่า
เร่งเปิดรูทบินเส้นทางบิน
อันนี้เขาบอกต้องแก้ได้ภายในสิบสี่วันนะครับเช่นเดียวกับเรื่องนี้
ค่ะ อันนี้ด่วนเลย
เรื่องนี้ก็สิบสี่วันเหมือนกันต้องไปดูแลเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยคือเวลาเราขึ้นเครื่องบิน
ค่ะ
เขาก็จะห้ามเอาสิ่งของบางอย่างขึ้นไป
ค่ะ
นะห้ามเอาของเหลวเกินกี่ซีซีขึ้นไปของมีคมก็ห้ามหลายๆอย่างเนี่ย ไปดูแลมาตรฐานความปลอดภัยของเราปรากฏว่าของเราเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมาตรฐานความเข้มงวดอาจจะต่ำไปนิดนึง
อืม
การขนส่งสิ่งของอันตรายต่างๆสิ่งของต้องห้ามต่างๆไม่ดีอันนี้ต้องรีบแก้ไขสิบสี่วันเหมือนกัน
ค่ะ ต้องแก้ไข ค่ะ